สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของกรดอะมิโนหรือ amino acid กันค่ะ
ตัวกรดอะมิโนนะคะจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย พอเรามาดูโครงสร้างจริงๆนะคะ กรดอะมิโนเองจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนค่ะ 1 ก็คือหมู่อะมิโน NH2 2 ค่ะ กรดคาร์บอกซิลิก COOH และตัวที่จะทำให้โปรตีนแต่ละตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ ก็คือหมู่ R นั่นเอง ค่ะสำหรับกรดอะมิโนพื้นฐานที่สุดนะคะ ของโปรตีนเนี่ยเราจะเรียกว่าไกลซีน ซึ่งไกลซีนเนี่ยเกิดจากการที่ไฮโดรเจนมาเกาะบริเวณหมู่ R ค่ะ เกิดเป็นไกลซีน 1 โมเลกุล ไกลซีน 1 โมเลกุลนะคะ มาสร้างพันธะกับไกลซีนอีก 1 โมเลกุล เราจะเรียกสารประกอบที่เกิดขึ้นนี้ว่าไดเพปไทด์ค่ะ เอ๊ะแล้วทำไมถึงเรียกว่าไดเพปไทด์ เนื่องจากว่าไกลซีนและไกลซีนนะคะ ได้มาสร้างพันธะที่ชื่อว่าพันธะเพปไทด์ขึ้นค่ะ หรือเราจะวาดให้มันง่ายกว่านั้นก็คือ แทนตัววงกลมเป็นกรดอะมิโนค่ะ กรดอะมิโน 1 โมเลกุล รวมตัวกับกรดอะมิโนอีก 1 โมเลกุล เราจะได้สารประกอบใหม่ชื่อว่าไดเพปไทด์ ในกรณีที่กรดอะมิโนมากกว่า 2 โมเลกุลนะคะ เข้ามาสร้างพันธะเพปไทด์ซึ่งกันและกันเนี่ย สารประกอบที่เกิดขึ้นเราจะเรียกว่าพอลีเพปไทด์ค่ะ ตัวพอลีเพปไทด์นะคะ จะมีลักษณะเป็นสายของเพปไทด์ยาวๆนะคะ แบบนี้เลย เรามาดูโครงสร้างของโปรตีนกันเลย โครงสร้างของโปรตีนนะคะ แบ่งออกเป็น 4 โครงสร้างที่ 1 primary structure หรือโครงสร้างปฐมภูมิ โครงสร้างที่ 2 โครงสร้าง secondary structure หรือโครงสร้างทุติยภูมิ โครงสร้างที่ 3 tertiary structure ค่ะ หรือโครงสร้างตติยภูมิ และโครงสร้างที่ 4 ค่ะ quaternary structure หรือโครงสร้างจตุรภูมิค่ะ เรามาดูกันที่โครงสร้างแรกกันเลยค่ะ โครงสร้างปฐมภูมิ ตัวโครงสร้างปฐมภูมินะคะ จะเกิดจากกรดอะมิโนที่เป็นหน่วยย่อยเข้ามาสร้างพันธะเพปไทด์ซึ่งกันและกันค่ะ เราก็จะได้ภาพแบบนี้เลย ลักษณะของกรดอะมิโนที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะเป็นโซ่ยาวค่ะ โครงสร้างที่ 2 secondary structure หรือโครงสร้างแบบทุติยภูมิ ตัวนี้นะคะจะมีข้อสังเกตก็คือ ลักษณะของเพปไทด์ของเขาจะบิดเป็นเกลียวค่ะ เกิดจากเกลียวของแอลฟาและแผ่นของเบต้าค่ะ จุดสังเกตก็คือ โครงสร้างแบบนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็น 2 มิติค่ะ โครงสร้างที่ 3 นะคะ tertiary structure หรือโครงสร้างตติยภูมิ โครงสร้างนี้จะมีลักษณะเป็นเส้นนะคะ ขดไปขดมาคล้ายๆกับเส้นสปาเกตตี้เลย มีลักษณะมีจุดสังเกตคือเป็นโครงสร้าง 3 มิติค่ะ ค่ะสำหรับโครงสร้างสุดท้ายนะคะ quaternary structure หรือโครงสร้างจตุรภูมิ ตัวโครงสร้างจตุรภูมินะคะ เกิดจากพอลีเพปไทด์มากกว่า 1 สาย เข้ามาสร้างพันธะกันค่ะ ยกตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดนะคะ ก็คือฮีโมโกลบินในเลือดของมนุษย์ค่ะ ฮีโมโกลบินในเลือดของมนุษย์นะคะ เราจะพบอยู่ในบริเวณของผิวหนังของเซลล์เม็ดเลือดแดงค่ะ ฮีโมโกลบินประกอบด้วยสายของแอลฟาค่ะจำนวน 2 สาย และสายของเบต้าจำนวน 2 สายค่ะ บริเวณตรงกลางนะคะจะมีฮีมอยู่ค่ะ ซึ่ง 1 ฮีมนะคะสามารถจับกับแก๊สออกซิเจนได้ 1 โมเลกุล
ดังนั้นฮีโมโกลบินจึงมีความสามารถจับแก๊สออกซิเจนได้ทั้งหมด 4 โมเลกุลค่ะ